Self Love Club by MSHAPPYDIET and Plantogenic Podcast ที่จะชวนทุกคนมารู้จักร่างกายและจิตใจของตัวเองให้มากขึ้น Happy Mind Healthy Body สุขภาพจิตดี สุขภาพกายแข็งแรง มีพลังออกไปใช้ชีวิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เมย์ Miss Happy Diet หรือว่าเจ้าของแบรนด์ Plantogenic นะคะ
ทูนะคะ moderator ประจำรายการค่ะ ก็วันนี้เราสองคนจะมาชวนคุยว่าวิตามินดีอ่ะคืออะไรสำคัญยังไง แล้วก็มันมาจากการแค่ตากแดดจริงหรือเปล่า
ถ้าตากแดดถึงก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า
อืม
เพิ่งไปอ่าน stat มาทุกคนก็คือคนกรุงเทพเนี่ยกว่า
อืม
70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยขาดวิตามินดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ทั้งที่แดดประเทศไทยแรงขนาดนี้
ได้ออกแดดหรือเปล่าล่ะ เรามาเข้าเรื่องกันก่อนว่าวิตามินดีสำคัญยังไงเนาะ
ใช่ใช่ ใช่อ่ะให้คุณเมย์เริ่มเลยค่ะ วิตามินดีคืออะไรมีประโยชน์ยังไงบ้างค่ะ
ก็คือวิตามินดีก็คือเป็น แร่ธาตุสารอาหารที่เราเจอในพวกผักผลไม้เนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ แต่มันมีประโยชน์มากกว่าที่ทุกคนคิดเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครมีปัญหานอนไม่ดี หรือว่ามีปัญหาเรื่องกระดูก ความเครียดระบบภูมิคุ้มกันอาจจะเป็นเพราะว่าเราขาดวิตามินดีก็ได้
อืม
ซึ่งเมย์คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบแดดแล้วนะ หมายถึงว่าไม่ได้กลัวแดดอะเวลาไปชายหาดไปอะไรก็คือ
ค่ะ
ไม่ต้องแบบปิดทั้งตัวแล้วก็ออกไปอยู่ในแดดได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปตรวจเลือด
ก็ยังขาด
ขาดเยอะมาก คุณหมอ
ก็คือมันสามารถเช็คได้จากการตรวจเลือด
ใช่ ไม่ได้แพงขนาดนั้นด้วยลองไปเช็คดูก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณหมอบอกว่าคนไทยส่วนมากถ้าไม่ได้เป็นเกษตรกรอ่ะก็คือขาดหมดด้วยไลฟ์สไตล์ที่แบบ
อืม
ขึ้นรถมาถึงเข้าออฟฟิศอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันเพราะว่ากลัวดำกลัวร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขาดวิตามินดี
อืม ซึ่งเราอยู่ๆเราคงไม่ออกไปยืนตากแดดเท่าไหร่อ่ะ
มันร้อนมากนะ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้อย่างบางทีอุณหภูมิแบบ41องศา 40องศาอ่ะโอ้ปวดหัวเลย
แล้วถ้าเกิดออกไปตากแดดแล้วทา sunblock เนี่ยวิตามินดีก็ไม่เข้าสู่ร่างกายเราได้เต็มที่อีก แล้วถ้าเกิดออกไปแล้วก็แบบกลัวดำใส่เสื้อทับนู่นนี่ก็ไม่ต้องคิดเลยมันไม่เข้าค่ะ
โอ้ ก็คือไม่ต้องทำงั้นอย่างงี้จริง
ไม่ทำได้คือมีช่วงหนึ่งที่เมย์อินกับธรรมชาติบำบัดมากๆเนี่ยก็คือจะใส่บิกินี่เลยนะเพราะว่าต้องปิดน้อยที่สุดไปนอนตากแดดทุกเช้า
ๆค่ะ อืม ควรตากประมาณกี่เขาเรียกว่ากี่โมง
คือตาม theory เนี่ยเขาก็บอกว่าตอนเช้าก่อน 9 ถึง 10 โมงเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยก็คือหลัง
อืม
4 โมงเย็นเป็นต้นไปแต่ว่าเมย์มี trick ที่เมย์ว่ามันดีมากเลย
ค่ะ
คือเคยไปเที่ยวแล้วก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมาบอกว่าวิธีดูไม่ต้องจำเลยว่ากี่โมงถึงกี่โมงแค่ออกไปยืนในแดดแล้วก็ดูว่าเมื่อใดที่เงาเราอะค่ะยาวกว่าตัวเราอะ
ค่ะ อืม
ก็คือเป็นเวลาที่ดีที่จะตากแดด
ก็คือพระอาทิตย์มันลงมาค่อนข้างต่ำคือ
ใช่ตอนเที่ยงเนี่ยเราจะไม่มีเงาแล้วตอนเที่ยงเราจะแบบเงาสั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรตากเดี๋ยวจะเป็นมะเร็งผิวหนังได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นเมย์ก็แบบเฮ้ยมัน
ตอนเช้ากับตอนนี้ จริง
work จริงๆหรือเปล่า theory นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกับเขาพอดีอยู่ในคลาสโยคะตอนเช้า
ๆค่ะ ค่ะ
เขาก็ไม่กลัวแดดเลยเมย์ก็แบบไปอยู่แบบตรงเงาๆหน่อยเขาบอกไม่อยู่ควรจะมาอยู่ตรงนี้รับวิตามินดีเราก็เลยแบบดูหน้าเขาแบบกลัวกระขึ้นหน้า
อืม อืม
แต่คุณป้าคนนี้คือแบบเฮ้ยผิวดีมากไม่มีกระที่หน้าเลยหน้าแบบไม่ค่อยมีตีนกาอะไรอย่างงี้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดสังเกตคนต่างชาติชอบตากแดดเขาจะตีนกาขึ้นเร็วทุกคนเขาชอบตากแดดตอนเที่ยงด้วย
อืม ค่ะ อืม
ไม่ดี
เพราะฉะนั้นก็คือมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยนะทุกคนไม่ใช่ว่าแค่เราจะไปแบบว่านอนอาบแดดแล้วเราจะได้วิตามินดีอย่างเดียวมันอาจจะได้มะเร็งผิวหนังมาแทนใช่ไหม่
ใช
ก็คือเพราะฉะนั้นต้องดูช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วย
ใช่แล้วถ้าเกิดออกไปตอนเช้าขนาดนั้นที่เงาเรายาวๆอ่ะก็คือถ้าเกิดกลัวเมย์ก็ยังแบบไม่ยังกลัวก็เลยยังทาแบบ
อืม ค่ะ
sunscreen ที่หน้าอยู่แต่ตัวก็คือไม่ทาแล้วก็คือออกไปรับแสงแดดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้ววิตามินดีนี่จริงๆเราสามารถกินเสริมได้ไหมคะคุณเมย์
กินได้ก็เป็นแคปซูลคือแนะนำให้กินเสริมไปเลยถ้าเกิดใครขี้เกียจตรวจเลือดอะเพราะว่ามันเท่าที่เข้าใจคือมันขับออกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีอันตราย
ค่ะซึ่งก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยใช่ไหม
ใช่ตามร้านขายยาเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากทานจากอาหารเนี่ยมันเป็นวิตามินดีเนี่ยมันเป็นกลุ่มวิตามินที่มันละลายในไขมันเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลที่เขามีสลัดและน้ำสลัดเพราะว่าการกินกับน้ำสลัดน้ำมันมะกอกที่ดีอะไรเงี้ยมันช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินดี
ค่ะ อืม
A D E K ได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
อื มๆ คือถ้าเกิดสมมติเรากินวิตามินดีเข้าไปไม่ว่าจะ take แบบปกติหรือว่ากินจากอาหารเนี่ยแล้วเราไม่ได้กินไขมันดีเลยอะเท่ากับว่า
ค่ะ มันก็เปลือง
มันก็ ไม่ละลายถูกไหม
มันก็เปลืองหน่อย
อืมซึ่งถ้าเกิดสมมติว่ามันดูดซึมวิตามินดีแล้วเนี่ย ร่างกายของเราอะเขาบอกว่าวิตามินดีมันยังช่วยในการดูดซึมแคลเซียมด้วย
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าคุณเมย์บอกว่าบางทีการกินวิตามินดีอะดีกว่าการ take แคลเซียมอีกเพราะมันทำให้กระดูกแข็งแรงใช่ไหม
ใช่เคยคุยกับคุณหมอเขาบอกว่าใครที่มี concern เรื่องกระดูกอย่างผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินแคลเซียมอย่างเดียวไม่พอนะวิธีที่ดีที่สุดก็คือการตากแดดเพื่อรับวิตามินดีแล้วก็การออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกที่กระโดดกระโดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องดูเข่าตัวเองด้วยนะทุกคนแต่ว่า
ค่ะ อืม อืม
วิธีการเสริมสร้างกระดูกที่ดีที่สุดก็คือการออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกแบบพอดีแล้วก็นั่นแหละกินวิตามินดี
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็กินแคลเซียมอย่างเดียวก็ไม่มีประโยชน์นะคะต้องกินวิตามินดีด้วย
ใช่ๆแล้วก็เรื่องความเครียดเรื่องการนอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการตากแดดถ้าเกิดว่าอยากนอนดีก็คือเคยได้ยินไหมคะต้อง
อืม
sync กับระบบธรรมชาติดวงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เฮ้ยหมายว่ามันก็ work นะเพราะเมื่อก่อนเมย์เป็นคนที่นอนด้วยผ้าปิดตาเพราะว่า
ค่ะ อืม
นอนยากมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงที่ต่อขนตา
อืม
ใส่ไม่ได้เราก็เลยแบบมีแสงอาทิตย์เข้าตาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงอะ
หมายว่ามันแบบมันตื่นง่ายขึ้นนอนง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นก็ไม่รู้วันรู้คืนเท่าไหร่อะเพราะม่านก็มืดนะ
มันกำลังดี อืม จริงแล้วอย่างงี้จริงๆแล้วการใส่ไอ้ตัวผ้าปิดตาที่คุณเมย์บอกอะมันมีข้อเสียไหมหรือว่ามันมีข้อดีไหมอันนี้แบบถามเป็นเกร็ด
ของเมย์คือเป็นคนนอนตื่นง่ายอะไรเงี้ยข้อดีมันคือทำให้หลับแบบไม่โดนรบกวนก็คือหลับมีดีมีคุณภาพแหละแต่ข้อเสียก็คืออย่างที่บอกว่ามันไม่รู้เดือนรู้ตะวันถ้าเกิดอยาก
ค่ะ อืม
sync กับธรรมชาติมันก็ยากหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะธรรมชาติบำบัดนะคะก็ต้องไม่ใส่ผ้าปิดตานอน
อืม ใช่ยกเว้นถ้านอนยากเนี่ยก็ใส่ไปเถอะคือ Priority 1 คือนอนให้ดีมีคุณภาพ อันที่2ค่อยมาซิงก์กับธรรมชาติก็ได้
อ๋อโอเค
คือช่วยซ่อมแซมร่างกายก่อนอะไรเงี้ย
ก็คือจัดลำดับความสำคัญดูว่าร่างกายของตัวเองเป็นยังไงเนาะ
ใช่ ถ้าเกิดใครใส่ผ้าปิดตาเนี่ยจริงๆก็คือจะใส่ต่อไปก็ได้นะ
ค่ะ
แต่ว่าให้ออกไปรับแสงแดดหน่อย
อืม
คือไม่ต้องอยู่ในตึกทั้งวันอะไรเงี้ยค่ะ แบบ
ค่ะ
ตอนเช้าแดดไม่แรงมาก อาจจะเดินลงมาออกไปนอกลานจอดรถไปวนรอบตึกมา ให้มันให้รับแสงแดดหน่อย
สักหนึ่งรอบ
ใช่ ให้มันแบบมีแดด
อืม หรือจริงๆถ้าเสาร์อาทิตย์ใครมีเวลาถือว่าการทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆเช่นการไปสวนสาธารณะหรือว่าการแบบว่าไปนั่งปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่แบบพักผ่อนหย่อนใจได้ดีเนาะ
ไปสวนสาธารณะแล้วก็ถอดรองเท้าเหยียบหญ้าด้วยนะทุกคน
อืมมันจะเป็นเหมือนธรรมชาติบำบัดอย่างหนึ่งเนาะ
จริงมันจะช่วยแบบคลายเครียด แล้วก็เราอยู่กับแบบกระแสไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเยอะ มันจะช่วยแบบดูดลงดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นการดีท็อกซ์อย่างหนึ่ง
เขาเรียกว่าเป็นหลักของชี่กงเปล่าคะ
อันนี้ไม่ชี่กงหรือเปล่าไม่รู้
<chuckles>
แต่ว่าไปหาทุกศาสตร์เลยแพทย์แผนไทยจีนเขาก็บอกให้ไปถอดรองเท้าเหยียบหญ้าหน่อย
อืมคือต้องบอกว่าร่างกายคนเรามันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งเนาะคือแล้วธรรมชาติหรือว่าสิ่งที่เราอยู่ด้วยในรอบๆตัวเราทุกวันเนี้ยมันก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่งหรือว่าแบบที่เราเล่นโทรศัพท์อะเราก็รับพลังงานไม่ดีเข้ามาจากโทรศัพท์เยอะขึ้นต่างๆวิทยุซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราอะไปอยู่กับธรรมชาติเยอะๆอะธรรมชาติจะช่วยให้เราแบบ
ใช่ มันชาร์จพลังงานเรา
เออชาร์จพลังงานเอาพลังงานดีเข้าร่างกายแล้วก็เอาพลังงานไม่ดีออกจากร่างกายด้วยเหมือนกัน
แล้วตอนที่ไปนอนตากแดดหรือว่าถอดรองเท้าเหยียบหญ้าเนี่ยไม่ต้องถือโทรศัพท์เล่นนะทุกคนพักบ้างก็ เอาหนังสือไปอ่านก็ได้เอา journal ไปเขียนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่เราจะได้รับพลังงานดีๆได้เต็มที่แล้วมันจะช่วยปรับสมดุลร่างกายเราจริงๆใครมีปัญหาเครียดนอนไม่หลับนอนไม่มีคุณภาพเนี่ยลองไปทำพวกนี้ดูได้ถ้าวันธรรมดาไม่ว่างก็อย่างที่คุณทูบอกว่าแค่เสาร์อาทิตย์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม สิ่งต่างๆเสาร์อาทิตย์ อืมก็อย่างน้อยเนาะก็ยังดีกว่าการที่เราแบบว่านอนอยู่ห้องดูซีรีส์
หยวนไปดูซีรีส์กลางสวนก็ได้อะ
อันนั้นก็ดีแต่อันนั้นเราไปทำกลางคืนไงแต่คือกลางวันเราออกไปทำกิจกรรมอย่างอื่น
ถ้าเขาไม่ยอมไปก็เอาซีรีส์ไปตั้งที่สวน
เออๆๆก็จริง
แล้วก็นอนอาบแดดกลางแจ้งไปค่ะ
<chuckles> น่าจะดีนะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่ๆโอเคงั้นเรามาสรุปกันนิดหนึ่งว่าเราจะปรับกิจวัตรประจำวันยังไงให้ไม่ขาดวิตามินดีนะคะอย่างแรกก็คืออันเนี้ยทำกิจกรรมอย่างที่พวกเราบอกเนาะอาจจะเป็นจัดเป็นเสาร์อาทิตย์หรือว่าตอนเช้าในวันธรรมดาแล้วแต่ว่าแบบเราจะ add เข้าไปใน routine ยังไงใช่ไหมคะคุณเมย์แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกินวิตามินดีที่คุณเมย์บอกแล้วก็อย่าลืมทานไขมันดีเข้าไปด้วยเพื่อให้มันช่วยละลาย
เสริม ใช่
ตัววิตามินเนาะแล้วก็ตากแดดช่วงเวลาไหนนะคะให้คุณเมย์สรุปอีกทีหนึ่ง
ก็คือถ้าเกิดไม่อยากจำก็ออกไปยืนดูในแดดนะคะแล้วก็ดูว่าช่วงที่เงาตัวเองเนี่ยยาวกว่าตัวเราก็คือช่วงนั้นเป็นเวลาตากแดดที่ดีนั่นเองค่ะอยากรู้ feedback จากทุกคนด้วยว่าถ้าเกิดใครมีปัญหานอนไม่หลับนอนไม่ดีเครียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วลองไปทำตามแล้ว
อาใช่
work เนี่ยช่วยคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะคะ
ใช่ก็คือจริงๆอะคุณเมย์เป็นคนที่ชิลมากเลยนะสามารถเข้ามาเม้าท์มอยในเพจของ Miss Happy Diet หรือว่า Plantogenic ได้เลย
ใช่มีคน DM มาถามบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะว่าคุณเมย์ก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นเขาเรียกว่า Health Coach
ใช่แต่ไม่ได้ทำ private แล้ว
อ๋อไม่ได้ทำ private แล้วแต่ว่าทักมาแบบว่าเม้าท์มอยพูดคุยกันได้
ใช่ถ้าตอบไม่ได้ก็มีทีมคุณหมอที่เป็นที่ปรึกษาของ Plantogenic เนี่ยก็จะไปถามมาให้ตลอดอะค่ะ
ค่ะ ก็เฮ้ยไว้ให้คุณเมย์ทำ session Q&A ดีไหมให้เพื่อนๆเข้าไปถามแล้วก็ตอบอืม
ได้ค่ะ
ได้โอเคงั้นวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย